วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda สาขาสำโรงนะครับ จะเรียกว่าสาขาได้ไหม น่าจะเรียกว่าเป็นที่หลักไหม <laughs> แต่มันมีหลายสาขานะครับ มีหลายจังหวัดด้วยนะครับ วันนี้ก็พาแฟนนะครับมาฝึกขี่ big scooter นะครับ ก็คือ Forza สามห้าศูนย์ นะ เดี๋ยวถ้าขี่ Forza ได้อาจจะให้ฝึกขี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ต่อนะ วันนี้ก็เริ่มแบบ basic ไปก่อน วันนี้เป็นคอร์ส basic นะครับ ก็คือเริ่มจากนักขี่แบบ skill ศูนย์เลยนะ ก่อนเริ่มขี่นะครับ ครูฝึกก็จะให้ความรู้แนะแนวก่อนว่าช่วงเช้าจะฝึกอะไรกัน ขี่ท่าไหนแบบไหนยังไงนะครับ ช่วงสายขี่ยังไง ก่อนเริ่มขับขี่ครูฝึกก็จะพายืดกล้ามเนื้อกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็โปเกมอนเต้นครับ <laughs> เคยเห็นกันไหมครับ ในรอบเช้าครูฝึกก็จะพานำลายนะครับ ขี่รอบสนามวนไปวนมานะครับ เพื่อให้นักขี่เนี่ยเกิดความคุ้นเคยกับรถของตัวเองให้ได้ดีซะก่อนนะครับ ถึงจะเข้าสถานีต่างๆในลำดับต่อไป อย่าชนครูฝึกนะเว้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีการใช้เบรกของผู้ขับขี่นะครับ โดยออกตัวไปนะครับ แล้วก็เบรกให้หยุดภายในจุดที่กำหนด <laughs> กูสงสารขาว มองทางไว้นู่น มองกูเฉย แน่ วางนิ้วยังไงอะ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 เออ ด่ามันพี่ ด่ามันอีก ด่ามันเยอะๆ เออ เออ เอาของกำนันไปให้ครูฝึกก่อน ค่าปวดหัวที่ต้องสอนเมียผมขับรถแทนผม ก่อนปิดคอร์สวันนี้นะครับ ครูฝึกก็จะพานักเรียนเนี่ยขี่เข้าสนามเต็มเลยครับ ก็จะมีการตั้งกรวยให้นักเรียนขี่เป็น เอ่อ รูปแบบต่างๆนะครับ การเลี้ยวโค้ง การอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยก็จะสังเกตได้ว่าคุณหมวยเนี่ยเขาเลี้ยวเป็นแล้วนะ เขามองโค้งแล้วเห็นไหมเนี่ยหันมองเป็นแล้วนะครับสำหรับคนที่ฝึกขี่รถวันแรกแล้วรู้จักการมองโค้งเป็นเนี่ยถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ ต่อไปเขาจะขี่ง่ายขึ้นถ้าเขาเขามองโค้งเป็นแบบนี้เราก็เริ่มเข้าโค้งได้ดีแล้วนะครับ รู้จักการเหวี่ยงตัวนะครับ โยกตัวใช้น้ำหนักตัวช่วยในการพารถเข้าโค้งเป็นแล้ว แบบนี้คอร์สที่สองก็จะทำให้เรียนง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถือว่าเขาเอ่อบรรลุผลในการฝึกของคอร์สที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีจอดออกตัวด้วย <laughs> เป็นไง หลังจากเราเรียนเสร็จแล้วนะครับ ครูฝึกก็จะพาขึ้นห้องอบรมข้างบนนะครับ เพื่อรับใบประกาศนะครับใบ certificate นะครับ ว่าเราผ่านการฝึกอบรมคอร์ส basic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาต่อกันที่คอร์ส skill และคอร์ส advance นะครับลำดับที่สองลำดับที่สามต่อไป โอ้ยไม่มีแรงเย่แล้ว <laughs> มาครับคุณหมวย จ้ะ สภาพจึงจะพยายามสวย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เออ เป็นไงบ้างวันนี้
อะไรมาสวย อ่า ก็ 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 ก็ได้ความรู้เยอะ ได้ความรู้ได้ในสิ่งที่แบบตัวเองคิดว่าเออทำแบบนี้ถูกอะ แต่จริงๆแล้วเวลาสอนมันมันมันคนละอย่างกันอย่าง เอามือกำแฮนด์เวลาเบรกส่วนมากอะด้วยความเคยชินเราใช้สองนิ้ว
อืม อืม
แต่เวลาเขาสอนเขาให้เบรกสี่นิ้วเลย
อืม
มันก็จะขัดขัดเคืองเคืองๆก็จะกว่าจะ
กว่าจะยกนิ้วออกจากแฮนด์ได้ใช่ไหม
เออ กว่าจะอีกสองนิ้วกว่าจะมาก็แบบอื้อหือ
อืม มันมีเรื่องอะไรบ้างที่ ที่เวลา ผัวสอนน่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าโอ๊ยมันจุกจิก มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ มันเล็กๆน้อยๆมันเยอะไปไหมอะไรเงี้ย แต่มาที่เนี่ยมันกลายเป็นว่า เอ้ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่แบบ Honda เขาสอนจริงนะ อย่างเช่น
อ่ะ
ก่อนคุณออกตัวเงี้ย คุณต้องหันมองหลังทุกครั้งอะทั้งนั้นที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าในสนามเนี่ยมันจะมีใครมาชนตูดเราไม่มี แต่คุณก็ต้องหันมองทุกครั้งอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม แต่พอเป็นครู
ใช่
Honda พูดเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่แบบ อ๋อ ในหลักสูตรมันมีอย่างนี้จริงๆอ่าก็คือที่ผมเคยสอนคุณเงี้ย แต่ว่าคุณฟังจากผมเนี่ยมันเหมือนผมเป็นคนพูด อ่า แต่พอคุณมาฟังที่นี่มันยังเหมือนว่า อ๋อ มาตรฐานของ Honda มันมีแบบนี้เขาสอนแบบนี้จริงๆ
อืม
ใช่ไหม หลังจากเลิกเรียนที่สำโรงนะครับ ก็พากันแวะมาที่ริมสนามบินสุวรรณภูมินะครับ มานั่งกินข้าวเย็นกัน แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องวันนี้กันนะครับ ว่าคุณหมวยเขาติดขัดอะไรบ้าง อยากได้ความรู้เพิ่มเติมยังไงบ้างนะ ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็นั่งพักผ่อนชิลๆก่อนจะขับรถกลับบ้าน โดยส่วนตัวผมกับคุณหมวยเนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์ชีวิตคล้ายๆกันนะครับ ชอบ adventure พอๆกันนะครับ ก็พาไปขี่เที่ยวทางดินทางดอยอะไรเงี้ยเขาก็ชอบนะครับ แล้วเขาก็อยากขี่เองนะ เราก็เลยจัดคอร์สเรียนให้เขาซะเลยนะครับ จะได้ขี่เองได้ อืม เมื่อวานไปเปลี่ยนยางหลังมานะครับ เพราะว่ายางเดิมเนี่ยมันตรงกลางมันหมดแล้วนะครับ มันเป็นเหลี่ยมแล้ว คนที่เป็นมือใหม่อย่างแฟนผมเนี่ย ถ้าเกิดเขาได้ขี่ยางหลังเส้นนั้นเนี่ย เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะสะดุด มันจะกระดึกกระดึกกระดึก เพราะว่า เวลายางตรงกลางหมดเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะยังเหลืออยู่ มันจะกลายเป็นว่าตรงเนี้ยต่ำ ตรงเนี้ยสูง แล้วตรงนี้ต่ำอีกที มันจะกลายเป็นแบบยางเบี้ยวๆครับ เวลาเลี้ยวเนี่ย เวลาเลี้ยวโดนตรงเนี้ย มันจะกระดึกกระดึกกระดึก เหมือนเราเหยียบ เหยียบพื้นเป็นเนินน่ะ จะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งที่เลี้ยวนะครับ เขาก็อาจจะ ไม่กล้าขี่นะ ก็เลยไปเปลี่ยนยางมาเพื่อให้เขาทำการฝึกได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็นี่คือรอยที่เขาใช้เลี้ยววันนี้ ก็ถือว่าเขามีใจที่จะตั้งใจฝึกขับขี่นะครับ วันนี้เขาลงขี่ เต็มวัน ทุกลันเลยนะครับ ทุกรอบที่ครูฝึกพาลงขี่ แล้วก็ขี่จนเต็มเวลาจนครูฝึก ให้จอดกินน้ำกินข้าว ถึงจะออกจากสนามนะ ก็ถือว่าตั้งใจฝึกมาก ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะ อยากขี่จริงจังขนาดไหนนะ แต่ผมก็ ให้โอกาส นะครับ พามาเปิดโลกหาทักษะนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วว่าเขาอยากขี่รถเที่ยวด้วยตัวเองจริงขนาดไหน แล้วก็เขาเมื่อเขาขี่จริงๆแล้วอาจจะแบบประสบอุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้เขาแบบ ว้าไม่โอเคเลยกับการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ย หรือเขาอาจจะแฮปปี้มีความสุขก็เราก็ไม่รู้นะ ก็เป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของอนาคต รู้ไหม อีขาสั้น สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ Big Wing สาขาพระรามสามอย่างมากเลยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับ และได้มีโอกาสพาคนในครอบครัวนะครับ มาเรียนมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม